มาครับพี่น้องครับกำลังคั่วจะคั่วหนังครับคั่วหนัง
นี่ก็
คั่วหนังอันนี้
อืมหนัง
หนังโมเมนโมเมนหนังควายเด้อนี่เด้อหนังงัว
เสียด เสียดเสียดยังกินอ่ะ
หนังงัวหนังงัว
ฮะ
เสียดยังกินเนี่ย
อันนี้ก้อยครับก้อยโคราช
<laughs> นี่ก้อยก้อย
อ๋อสิก้อยโคราชอ๋อมันแล้วใส่ยังเนี่ยก้อยโคราชอ่ะ
ก้อยโคราชอีกแล้วนี่
มันใส่
ตะไคร้
ตะไคร้โอ้ตะไคร้
ขัดตะไคร้อยู่แต่มีหอมผักชีอยู่นี่เอาเครื่องปรุงอยู่นี่
เอออ๋อมีหอมผักชีเครื่องปรุงอยู่นี่
เดี๋ยวก็เปิดต้มเนี่ย
อ๋ออันนี้ต้มต้ม
นี่ครับต้มไก่พี่น้องครับต้มไก่
อ๋อต้มไก่ด้วยนี่
ครับต้มไก่ต้มไก่แซ่บๆครับพี่น้องครับ
พด
เออได้
อืม
ชิมมึงดูจืดหรือเค็มวะ
นี่ครับพี่น้องครับต้มไก่แซ่บๆพี่น้องต้มไก่บ้าน
ไก่บานไก่บานเมืองนี้
อืม
ตอนเอเล่เลยยังวะ ครับ แซ่บบ่บอกไผ แซ่บแบบบ่บอกไผจืดนิดนึงใส่เข้าไป
แซ่บแบบนัวๆเลยว่ะเออ
ขาดอยู่อย่างหนึ่งขาดสมุนไพร <laughs> บ่มีสมุนไพรนะ
นี่แต่ใบกระท่อมใส่ได้อยู่ไหม
เราชิมกันได้ ลองดูกับพริกกัน
เบิ่งเออเอาเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
จืดเลยนะ
จืดนานกับว่าแล้วเอา
อืมจืดอืม
เอาละ
เราเราต้องทำให้จืดไปก่อน
แต่
วันนี้เมนูมีสองอย่างครับพี่น้องครับเมนูสองอย่าง
อ่า
อันนี้แหละมันยุด
มีต้ม ต้มไก่บ้านกับก้อยหนังครับพี่น้องครับอืมก้อยหนังโคราช
อันหนัง ก้อยหนัง นี่บ่แม่นหนังธรรมดาหนังหนังคุ้ยนี่นะน่ะหนังคุ้ยนี่น่ะหนาๆแนวนี่หนังคุ้ยได้นี่
บางๆเลย หั่นคือหั่นกันช่ายแหละ
อืม
เออ งานกันซ่านี่นะ เออจืดนิดนึงใส่เกลือเข้าไปโอ้โหเป็นตะแซ่บไปว่ะ
อ่ะพอไม่ที่นี่
นี่ ต้มต้มไว้ให้เรียบร้อยว่าสิเฮ็ดแนวไหน ว่าแม่นสิใส่แกงขี้เหล็กสนุกวะ โอ้สิมาก้อยเอาก้อยแบบสูตรโคราชเป็นบ่
อ่า
โอเค ได้เลยสูตรโคราชเนี่ย
พอเรามีแค่นี้พอละ
เป็นตะแซ่บเลย บรรยากาศป่ากระท่อมครับ
นี่ครับสุดยอดครับปลากระท่อมครับปลากระท่อม
เดี๋ยวอำลำ บรรยากาศโมเมนต์ท่องให้ท่องหน้าเด้บรรยากาศป่ากระท่อมครับผม อืมเห็นว่าก็ได้คันแม่นมาอยู่บ้านนอกเขาก็ บรรยากาศท่องให้ท่องหน้า เอออันนี้บรรยากาศป่ากระท่อมปวดเห็นบ่
บ่ยิงกันนี่นางอยู่เลยตัวนึง
บรรยากาศภาพเออ
ฮะเจ้าไปยิงมานางอยู่ตัวนึงนี่
เอออันนี้พระเอกพระเอก
พระเอกตัวนี้บ่ได้สนไผไผสิเฮาไผสิ
ครับ
ตีกันบ่สนอยู่นี่แล้วเพิ่น
บรรยากาศ ครึมๆครับพี่น้องครับตักโตตกบุรุษฝนนี่
เอาไปก่อน ไข่อยู่นี้ตะไคร่นี่ ไข่อยู่นี่ เตรียมมาเบิดกูแต่ว่าใบมะกรูดกับบูมี่เว้ย เอาว่าใบมะกรูดใบมะกรูดหน่อยกู ใส่บ่ ใส่บ่
ฮะ
ใบใบมะกรูด
เอาละเนาะ
เออเอาก็
บ่